ยินดีกับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้สูงอายุผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด พี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินนะคะ มีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชน และที่สำคัญมีการเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้น และบางรายการเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ในส่วนของการจ่ายเงินทุกกลุ่มค่ะที่ 15 วันที่ 20 วันที่ 21 แล้วก็วันที่ 29 พฤศจิกายน วงเงินสูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาทเลยนะคะคุณผู้ชม การเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่ 2 ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกันค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ต้องบอกว่าบางรายการในส่วนของการรับเงินสวัสดิการ ในเดือนพฤศจิกายนนี้มีการเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้น แล้วก็ในการรับเงินเดือนพฤศจิกายนนี้สวัสดิการจากทางภาครัฐ จะมีการโอนตรงเข้าบัญชี แล้วก็มีเงินสดโอนตรงเข้า แล้วก็กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ในส่วนของการจ่ายเงินเริ่มกันตั้งแต่วันที่ 5 20 21 29 พฤศจิกายนค่ะ เรามาเริ่มกันในวันที่ 15 ตุลาคมนะคะ จะเป็นการจ่ายเงินค่าป่วยการการปฏิบัติหน้าที่เดือนตุลาคมที่มีการส่งรายงานสมาร์ทอสมนะคะ 2,000 บาท โอนตรงเข้าบัญชีให้เลยนะคะ วันที่ 15 ตุลาคม 2567 ค่ะ ตามมาด้วยผู้พิการนะคะ ที่ได้รับเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการเพิ่มเติมอีก 200 บาท ผ่านบัญชีธนาคารให้สำหรับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ได้รับเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการค่ะ หากนำวงเงินมารวมกันกับเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการนะคะ ก็จะได้รับสูงสุดต่อเดือนอยู่ที่ 1,000 บาทนั่นเองค่ะตามมาด้วยวันที่ 21 พฤศจิกายนค่ะคุณผู้ชม ก็จะเป็นการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ในส่วนของกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ผู้พิการที่ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน ที่อยู่ในส่วนของกลุ่มเปราะบาง ยังคงไม่ได้รับสิทธิในการจ่ายเงิน แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจนะคะคุณผู้ชม 10,000 บาทโอนตรงเข้าบัญชีให้รอบโอนซ้ำค่ะ เพราะฉะนั้นเช็คบัญชีพร้อมเพย์ดำเนินการให้เรียบร้อยท่านก็จะได้รับสิทธิในการจ่ายเงินนะคะคุณผู้ชมเป็นรอบที่ 2 รอบโอนซ้ำแล้วค่ะ 21 พฤศจิกายนนี้ แล้วก็รอบสุดท้ายนะคะ 29 พฤศจิกายน คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดง คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่รับเงินสงเคราะห์บุตรในแต่ละเดือนตั้งแต่บุตรแรกเกิดนะคะ จนถึง 6 ปี ก็จะได้รับวงเงินต่อบุตร1คนอยู่ที่ 800 บาทโอนตรงเข้าบัญชีให้ในวันที่ 29 พฤศจิกายนค่ะ ในส่วนของสวัสดิการนะคะ จากทางภาครัฐในเดือนพฤศจิกายน 2567 นี้ ยินดีกับพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มด้วยนะคะคุณผู้ชมรวมไปถึงการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟสที่ 2 ซึ่งท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ยืนยันเดินหน้าอย่างแน่นอน อย่างไรเงินก็จะถึงมือพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนไว้เลยค่ะ รอบสุดท้ายในการลงทะเบียนสำหรับผู้ที่ ยังไม่เคยลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาทมาก่อนนะคะ กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะคุณผู้ชม กลุ่มนี้ค่ะจะเปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียนในส่วนของหน่วยให้บริการต่างๆ ผ่าน 3 ธนาคารของทางภาครัฐ ซึ่งจะมีการประกาศเร็วๆนี้นะคะ ว่าเป็นวันที่เท่าไหร่ จากคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาท รวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ก็จะได้รับสิทธิ์ในการตรวจสอบสถานะว่า ท่านเป็นผู้ผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์ในการรับสิทธิ์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาทนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากเลยนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ